ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันในเซิร์ฟเวอร์ LBSG
ไอ้นี่มาเกี่ยวด้วยทำไมเนี่ยไอ้นี่มา
แล้วก็มีแขกรับเชิญคนใหม่เขาชื่อว่า ใครก็ไม่รู้หน้าตาเป็นผู้หญิงนะครับ เอาอันไหนดี
สามคนหายหมดแล้วครับ
งั้นเอาอันหนึ่งคนตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับ คุณมาอยู่กับผมเลยครับ
Hello it's me
สักแคบเกิน
เดี๋ยวขอตัดคลิปนะครับ เผื่อ
ถ้าเกิดเริ่มเกมเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับ
โอเคนะครับ
คราวนี้เริ่มเกมแล้วว้าวเกือบ
ว้ายเอาก่อนก่อน
ได้อาหารได้เพชรไหมเฮ้ย ใครมาแย่งสเต็กเอาไปหนึ่งอันวะ
เรา
อือหือพวกยึดครองตรงกลาง
Let it go.
โอ้ยใครมาแย่งชุดเราวะ
Let it go Let it go.
ใครชุดก่อเหล็กเกือบครบเซตน่ะ
ไม่รู้
มันไม่กด
โอ้โอ้หนีละ ตามเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้า ไปแล้ว ทางไหน
เห็นเราปะล่ะ
เบิร์ดเราเห็นเธอแล้ว
ไงเอวิเกิล
พี่ตี
กูจะเอาอันนั้นไม่ใช่พี่ตี
เฮ้ย ช่วยด้วย Let it go มันไล่
Let it go
เราอยู่บนเขาอ่ะ
เราจะเอา
Let it go หรือจะเอาหรือจะเอา
พี่ตีบอกว่าอ้ายหนีแล้วเฮ้ยหีบ
โอ้ยขอโทษสมรักสมรักเอากล่องเลย
เฮ้ย เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างไปหาพวกเธอพวกเธอยึดครองตรงกลาง แย่ได้ดาบมาแล้วได้ชุดเหล็กมาแล้ว
สมรัก
ไอตีโยสเปนโยเดลนอยยนะคะ
เดี๋ยวรอเราด้วย เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามัน
โอ้
เราต่อย
เย่ได้ชุดเกราะเพชร
สมรักยังไม่ตายเหรอ
ดังไอ้ไอแลดิโก
เฮ้ยแลดิโก
Let it go
เฮ้ยตบมันตายแล้วอย่าให้มันหนี เธอไม่มีอาวุธจริงเหรอ
ไม่มี ใช้หมัดนี่แหละ จบจบ
สมรักกล่องเถอะ
เอา ขอโทษที
ไอ้ฟิล์มฆ่าเราอ่ะ
ขอโทษทีเราจะส่งบุญไปให้ดื้อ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 ไม่ใช่ละเหลือว่าสองคนว่ะ
เอาไงกันครับ
สู้กันไหมครับ
เดี๋ยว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 
มีดาบหินอีกงานหนึ่งไหม
มีเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอหน่อย
ฮะเอ๊ะ
ไอ้ฟิล์มยังมาดูคิวเราเลย
โอ้เมื่อกี้เธอคิวได้
เอา
แล้วใช้หมัดตบ
เราตีมันแทบจะตายแล้วแล้วเธอ มาตีมันตายแล้วเธอก็มาตัดหน้าตรงที่เก็บ
คุณไม่คุยกับท่านผู้ชมเหรอครับ
อ้าวลืมไปว่ามีท่านผู้ชมอยู่เร็วๆสิครับคายดาบออกมาได้แล้ว <laughs> สาม
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยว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 ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ชุด
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยวตบให้จะได้หาย
โอเคนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน ยัง อันนี้อยู่
เตรียมพร้อมของ
ยังหิวอยู่
เค้ก ข้ามีเค้ก มาเยอะกินเค้กด้วยกันไหม
แล้วว่าไอ้ที่
หนึ่ง
เดี๋ยว
หนึ่ง หนึ่งสมัครรอก่อนนะนึง
ท่านผู้ชมครับอาจจะมีเสียงตุ้มนะครับเป็นระเบิดนะครับ
ยอ โอ้ย ทำไมเบิร์ดนี่ชุดเกราะโหดกว่า
เดนแมนเหรอ
อืม ไม่ใช่
เดธแมทของพวกเรา
แมทสำหรับพวกเรา
ใครจะตาย ใครจะตาย
เรางั้นเราเหลือไม่กี่หัวใจอ่ะ
เราเหลือไม่กี่หัวใจเหมือนกัน
เราเหลืออยู่สองเห็นไหม
บัส
บอกแล้วว่าเหลืออยู่สอง
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งคน เหลือเรากับมันอ่ะ
อ้าว งั้น
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปขอให้เดนแมทมันเริ่มก่อนนะครับ
ตัดคลิปแล้วทำเป็นออกนะสมมติว่าชนะ เอาอันนี้
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเหลือหนึ่งคนนะครับพวกเราจะเล่นอีกหนึ่งคนนะครับ
อันที่ขึ้นมาแทน ตรงนี้ อันนี้
หนึ่งคนใช่ไหมครับโอเค
ก็หนึ่งคนก็ผมเนี่ย
เหลืออีก 2 นาที 45นะครับ อีกเยอะ
จับทรายตัดทรายไปที่
เอา สมรัก
ความจริงอ่ะ
แล้วก็ตัดคลิปต่อนะครับ หลังจากที่เราตัดคลิปไปนะครับ
ก็จะเริ่มเกมอีกแล้วนะ
เวลามันเริ่มแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ
ครับ
ปืน
โอ้โหดาบ
ดาบทองเว้ย
โอ้ skin ในอะไรนะ Sword Art Online มันโดของอ่ะ
โอ้ไม่มีใครเอาชุดเลย โอ้ตีกันได้แล้วครับ
ยังไม่ได้ครับ5 นาทีอยู่เร็วๆคุณ SiwaPon เดินออกมาด่วน
เฮ้ย
เฮ้ยตามคนนั้นไปว่าจะไปฆ่ามัน
โอ
ไอชุด้เกราะเพชรนั่นเหรอ
เฮ้ยตีกันได้แล้ว
เออ เร็ววิ่งตามมัน
ทำไมมันวิ่งว้าว้าวะเนี่ยหรือว่ามันเห็นคนอยู่มันก็เลยวิ่งตามไอ้คนนั้นไป
เออ
เราเห็นมันหยุดนิ่งอ่ะ
อื้ออื้ออื้อ
โอ้ว้าไปนู่นโคตรเร็วอ่ะ
โอ้ยชอบวาร์ป
อ๋อมันมีคนอยู่จริงด้วย
เออเราก็เห็นบั๊กอ่ะมีคนอยู่
เออมันชอบวาร์ปอ่ะ
เออมันว้าไปอีกแล้วอ่ะ
อ๋อมันว้าวอ่ะ
เออ
มันเป็นญาติกับ Enderman เหรอวะท่านผู้ชมครับ มันเป็นญาติกับ The Flash ผสม Enderman นะครับ
เราวาร์ปไปวาร์ปมาอยู่ได้อ่ะ
เราเห็นมัน warp โอ้โห warp ขึ้นเขาเลยอ่ะ
มันวาร์ปไม่เห็นกล่อง
สงสัยมันเห็นคนสำคัญกว่า
ทุกคนผมเห็นทุกคนหยุดนิ่ง
เฮ้ยเอาดาบไปใครยังไม่มีก็เอาไป
ดาบหินนะ
เฮ้ยเราไปไม่ได้สุดแมปแล้ว
ไหนอะครับ
แล้วไม่เห็นคุณเลยครับ
มันวาร์ปมาแล้วผมก็วาร์ปไปอยู่ข้างหลังอยู่ได้อะเลยตามพวกคุณไม่ทันอ่ะ
หายไปไหนแล้วอะครับ
ก็ไม่เห็นใครนี่ ก็ไม่เห็นใครนี่
อยู่ที่เขา
อยู่ตรงไหนเหรอครับ
ผมก็ไม่เห็นคุณนี่ครับ
เขาพิมพ์อะไรตรงนี้เหรอครับ
ช่างมันเถอะครับ
ทำไม ติด
ไป
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปตรงกลางดีกว่า
ไปเจอกันตรงกลางก็แล้วกัน แต่ เดี๋ยวค่อยเจอกันในเดธแมทหาของเก็บอะไรพวกนี้กันก่อน แยกย้ายกัน 6 นาทีแล้ว
6 นาทีแล้วสำหรับ
อืม
เราเก็บกล่องนะ เดธแมทอะตรงกลางอะเราไปขึ้นไปเอากล่องดีกว่า
TNT ไม่รู้เอาไว้ทำอะไร เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
เปิดหีบก็ไม่ขึ้นอ่ะ หลุดก็หลุด
อ้าวคุณสมรักหลุดเข้าให้
โอ้ตายเลย
ก็ว่าทำไมมองไม่เห็น ไปเจอ ไปตรงกลาง โอ้โห ดีนะไม่มีใครอยู่ตรงกลาง
คีย์เวิร์ดในของมัดเพื่อนที่นั่นน่ะเนาะคีย์เวิร์ด
ตรงกลางไม่มีคนดู
โอ้ท่านผู้ชมครับเหลืออีก5 นาทีนะครับ
โอ้โหเมลอนซอยโว แถมยังมีอะไรไม่รู้99บวกแถมยังแบตเหลือ0
แบตหมดแล้ว
มาเอาของที่ตรงกลางนะครับ ของศพผม
ไปแล้วชูฟูตอนนี้นะครับผมได้เล่นแค่คนเดียวเพราะทุกคนจากผมไปหมดเลย ตอนนี้มันจะเหลือวินาทีเลยและของมันจะรีฟิล โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับก็ขออภัยที่ ไม่ได้พูดนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปอยู่โซนตรงกลางก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเจอไอ้ชุดเพชรแล้วครับ
ก็ฆ่าสิครับ
กำลังหาอยู่เนี่ย นู่น บนภูเขา เขาเรียกว่าภูเขาเหรอ แหมรู้ตัวได้ทันนะ
เฮ้ยพี่ดูนี่นะ
แหม รู้ตัวทันใจ
ถ้าจะตักน้ำก็วาง
เฮ้ย มึงเป็นเดอะแฟตนะครับ
เอาเมื่อกี้เราทำได้แล้ว
ดู เราขายชุดเกราะเพชรได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ใส่สิ
โอ้เกือบตายเนี่ยเมื่อกี้
ยูโฮแฟรงกี้มาเล่นกันเถอะ เสียงแบบนี้แปลกประหลาดไปไหนไม่ได้ เขาก็คือเดดพูล แล้วเข้ามาแล้ว ไงชิคเก้น
Chicken Survival
นักรบไดโนเสาร์
โอ้เดี๋ยวตายแล้วเมื่อกี้
ไม่มีเค้กไก่อากาศเลย คุณไม่เอากางเกงเหล็กกันละ
คุณผมใส่เยอะฮะ
อ๋อ รักสาย VIP บวก
ไม่เอาศพคนละ
โอ้
เดี๋ยว รอเดธแมทมันเริ่มอย่างเดียว
เดี๋ยวเราจะตัดจนถึงเดธแมทนะครับ
โอ้แล้วจะท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาเดธแมทแล้วนะครับ
เริ่ม deathmatch ครับ
โอ้โหไอ้นี่
โหดเหลือเกิน
โอ้เก่งชะมัดเลย
เลย ตายซะเถิด
เจ้าบักหำ
โอ้ย
เออ ฉันนี่แหละที่เป็นคนตาย โอ้ปิดไม่รอดเดี๋ยวจะมาปิดคลิปกันที่ไหนดี
ตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องเรียง
ตามผมมาครับ ตรง
ไม่ต้องเรียงก็ได้ครับ ตามไปทำไมครับ มาตรงนี้ก็ได้
มีที่ปิด เอาตรงเดียวกันกับที่เปิด เฮ้ยรอผมด้วย
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจบคลิปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่ใช่ โอ้เย่โอ้
ไม่ต้องโอ้เยเลย
โอ้ ดูปิด